แปลว่า พอแล้ว จะใช้ประโยคที่ว่า
Det är bra så, tack.
แปลว่าพอแล้วพอแล้วขอบคุณนะคะ ทีนี้ถ้าในทางกลับกันถ้าเราจะถามว่า พอแล้วไหมหรือว่าโอเคไหมกับสิ่งที่เราบริการเขาเช่น เวลาที่เราหยิบยื่นอะไรให้เขาแบบนี้นะคะ ก็อาจจะบอกว่า är det bra så är det bra så är det bra så เป็นไง อันนี้พอไหม พอแล้วไหม อาจจะใช้อีกประโยคนึงก็ได้นะคะ เช่น räcker det räcker det อันนี้พอแล้วไหม พอแล้วไหมมีคนยื่นนู่นยื่นนี่มาให้เราเราเอ้ยพอพอพออะไรเงี้ย เราอาจจะใช้บอก det räcker det räcker พอแล้วพอแล้ว แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็อยู่ที่บริบทการใช้ใช้คำว่า räcker โดยมากจะใช้เวลาที่ยื่นของให้ใครอะไรเงี้ย เราก็จะถามเขาว่า räcker det พอไหม แบบนี้นะคะ คือคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ถ้า